สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ German Masters สองพันยี่สิบสี่ ณ Tempodrom เมือง Berlin ประเทศเยอรมัน แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม อาลีคาร์เตอร์เอาชนะทอมฟอร์ด สิบต่อสาม เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม โรเบิร์ต มิลกินส์ เงินรางวัลแชมป์ แปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ผลแข่งวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบ หกสิบสี่ คนใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม ไคเลวินสันเอาชนะเบนบูลัสตัน ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ไคเลวินสันผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน พบกับผู้ชนะระหว่างริกกี้วอร์เดนกับเดวิดลิลเล่ เดวิดลิลเล่เอาชนะริกกี้วอร์เดน ห้าต่อสี่ เฟรม เดวิดลิลเล่ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับไคเลวินสัน ทอมฟอร์ดเอาชนะเซลโกตง ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ทอมฟอร์ดผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างแบร์รี่ฮอว์กินส์กับมาร์คเดวิส มาร์คเดวิสเอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม มาร์คเดวิสผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับทอมฟอร์ด ฟานเซงยี่เอาชนะเบนเมอร์เทนส์ ห้าต่อสาม เฟรม ฟานเซงยี่ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างหลิวฮองยูกับอิสพิซิงชาดา อิสพิซิงชาดาเอาชนะหลิวฮองยู ห้าต่อสาม เฟรม อิสพิซิงชาดาผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับฟานเซงยี่ รอบ สามสิบสอง คนใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม จอห์นฮิกกินเอาชนะโจเยหลง ห้าต่อสาม เฟรม จอห์นฮิกกินส์ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับมาร์คอัลเลน ไลอันเดย์เอาชนะโรเบิร์ตมิลกินส์ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ไลอันเดย์ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับจูเลียนเลอเคิร์ก หยวนซี่จุนเอาชนะแอนดิวพาเกต ห้าต่อหนึ่ง เฟรม หยวนซี่จุนผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับสีเจียฮุย สีเจียฮุยเอาชนะอัลฟี่เดวิส ห้าต่อหนึ่ง เฟรม สีเจียฮุยผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับหยวนซี่จุน มาร์คอัลเลนเอาชนะโจโอคอนเนอร์ ห้าต่อสอง เฟรม มาร์คอัลเลนผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับจอห์นฮิกกินส์ จูเลียนเลเคิร์กเอาชนะจอร์แดนบาว ห้าต่อหนึ่ง เฟรม จูเลียนเลเคิร์กผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับไลอันเดย์ อาลีคาร์เตอร์เอาชนะผางจึ้งสือ ห้าต่อสอง เฟรม อาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน พบกับผู้ชนะระหว่างเอเลสเซเลเซอร์กับแซคชัวตี้ แซคชัวตี้เอาชนะเอเลสเซเลเซอร์ ห้าต่อสอง เฟรม แซคชัวตี้ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ แซมไคกี้เอาชนะเหอกัวเฉียง ห้าต่อหนึ่ง เฟรม แซมไคกี้ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน พบกับผู้ชนะระหว่างแกรมดอทกับชูสี ชูสีเอาชนะแกรมดอท ห้าต่อสี่ เฟรม ชูสีผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับแซมไคกี้ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะเจมี่คลาร์ก ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ภาพเกมดูเดือดตั้งแต่เกมแรก เจมี่คลาร์กแทงนำ ห้าสิบแปด แต้ม แต่โดน เอฟวัน ไล่ปล้น หกสิบเอ็ด แต้ม หลังจากนั้นเกมเป็นของ เอฟวัน ขึ้นนำ สามต่อศูนย์ เฟรม และเกมสุดท้ายเจมี่คลาร์กปิดท้าย สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังพักเบรก สิบห้า นาที เกม ห้า เจมี่คลาร์กแทงขึ้นนำ สี่สิบ แต้ม แต่โดน เอฟวัน ไล่แทง หกสิบเจ็ด แต้ม ขึ้นแท่นก่อน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เกมที่ ห้า เอฟวัน ก็เบรกเพลิน ไปพลาดแดงลูกที่ สิบเอ็ด ก็เบรกไปได้แค่ แปดสิบ แต้ม เอาชนะไป ห้าต่อหนึ่ง เฟรม เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจัดทรัมป์กับแมทธิวเซลต์ จัดทรัมป์เอาชนะแมทธิวเซลต์ ห้าต่อสอง เฟรม จัดทรัมป์ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ในปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แต้ม จอร์แดนบาวในนัดที่เอาชนะหลงเจ๋อห่วง ห้าต่อสี่ เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน แซมไคกี้ในนัดที่เอาชนะเลียมพูเลน ห้าต่อสอง เฟรม รอบ หกสิบสี่ คน ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน รับเงินรางวัล เจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์ หรือประมาณ สามแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ สามสิบสอง คน รับเงินรางวัล สี่พันห้าร้อย ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ไฮไลท์วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบ สิบหก คน เวลาตีสอง จัดทำพบ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน แปด ครั้ง จัดทำชนะ หก ครั้ง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ชนะ สอง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ English Open สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก คน จัดทำเอาชนะไป สี่ต่อสอง เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา จัดทำลงแข่ง หกสิบ นัด ชนะ สี่สิบแปด แพ้ เก้า เสมอ สาม ครั้ง เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh ลงแข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบแปด แพ้ สิบสอง เสมอ สอง ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา จัดทำมีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh ต้องรอดักจังหวะสอง เก็บแต้ม เก็บเกมให้ได้ และต้องพลาดให้น้อยที่สุด โอกาสชนะยังพอมี แต่หากเปิดหน้าสู้ มีสิทธิ์โดนแทงไส้แตก ตั้งแต่รอบ หกสิบสี่ คนจะแบ่งเป็นสองสาย สายบนกับสายล่าง สายบนรอบ สิบหก คน อาลีคาร์เตอร์พบแซคชัวตี้ แซมไคกี้พบชูสี โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ แปด คน มาร์คอาเลนพบจอห์นฮิกกินส์ เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh พบจัดธรรม โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ แปด คน สายล่างรอบ สิบหก คน จูเลียนเลเคิร์กพบไรอันเดย์ หยวนซี่จุนพบสีเจียฮุย โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ แปด คน ส่วนรอบ สามสิบสอง คน นิวโรเบสันพบโจเพอร์รี่ ไอเลวินสันพบเดวิดลิลลี่ โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน ทอมฟอร์ดพบมาร์คเดวิส ปานเซงยี่พบอิสพิซิงชาดา โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ